บัดนี้ 120 ปีแล้วนะคะ แสดงถึงความมั่นคง แล้วก็เป็นที่ ยอมรับนะคะ เป็นที่พึ่งพา แล้วก็เป็นที่ที่ได้ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ รับใช้ประเทศชาติมากมายเลยนะคะ อย่างตัวอาจารย์เองเนี่ย อาจารย์จะมีอาจารย์ในดวงใจเนี่ยเยอะเลยค่ะ แล้วอาจารย์ก็จะพูดเสมอเลยว่าทุกวันที่อาจารย์เดินใน Siriraj เนี่ย ทุกอณูของอากาศที่อาจารย์หายใจเข้าไปเนี่ย อาจารย์จะนึกถึงว่า โอ้โห นี่นะครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ทุ่มเท ไม่ใช่หยาดเหงื่อและแรงกายนะที่จิตใจเนี่ยค่ะที่ทุ่มเท ให้กับ Siriraj พัฒนาแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศ นะคะ ทุกย่างก้าวที่เราเดินไป ทุกอณูของอากาศที่เราหายใจล้วนมีประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นเลยนะคะ ซึ่งอันนี้คิดว่าตอนสมัยเราเป็นนักศึกษาเนี่ยนะคะ เราก็ได้สัมผัสแล้วก็เรียนรู้โดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเราจากไปเป็นเวลาสักพักหนึ่งนะคะ สิ่ง แวดล้อมแล้วก็ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เรานั้น ได้ลืมเลือนอะไรบางอย่าง ก็อยากจะให้ท่านได้กลับมาอีกครั้งนะคะ ทีนี้สำหรับในแง่ของโรงเรียนแพทย์ อย่าลืมว่าเราเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรก นะคะ แล้วเราก็ยังดำรง ศักยภาพนะคะ ทางด้านวิชาการบริการและคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยนะคะ เราก็จะดำรงได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นการเป็นแพทย์เนี่ยนะคะ เป็นวิชาชีพที่เป็นที่ยอมรับ นะคะ แล้วเป็นวิชาชีพที่คนให้ความไว้วางใจ นะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพแพทย์ของเราเนี่ยนะคะ ก็ควรจะต้องมีการได้กลับมาพบปะกัน นะคะ รุ่นพี่รุ่นน้องมีความสำคัญมากเลย คือความสามัคคีนะคะ ก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจากรัฐบาลนะคะ หลายรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้พื้นที่มานะคะ แล้วก็รถไฟเองก็ถอยสถานีรถไฟออกไป ก็เกิดพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากเลย และในแง่ประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะคะ ก็จะมี สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ก็จะรวม กิจกรรมของ Siriraj ทุกอย่างนะคะ คือมีทั้งการบริการ มีการวิจัยนะคะ แล้วก็มีการรวบรวมทางด้านของวัฒนธรรมประเพณี และก็ความเป็นอยู่ ประวัติศาสตร์นะคะ ทั้งนี้รัฐบาลก็ได้เอื้อทางด้านของ อาคารสถานที่ แต่เรื่องของอุปกรณ์ภายในนั้นจะต้องได้พลังจากพวกเรา นะคะ เพราะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าศิษย์เก่าของเราจะได้รวมพลังกันนะคะ แล้วก็เกิด อาคารนี้ขึ้นนะคะ